รีวิวใช้งานจริง สาม วันเต็ม SUNJI สรุปว่าเน้นใช้งานไม่เน้นฟังก์ชัน แล้วเหมาะกับเราไหมมาดูกันครับ กับเจ้า Mifo O ไฟว์ Plus Gen สาม ใหม่ พาน้องไปเที่ยวสยามมาเดินเล่นในสวน และนี่คือสิ่งที่ SUNJI ชอบและไม่ชอบครับ ข้อแรกที่ชอบเลยนะ คือบอกเลยว่าตัวเนี้ยเสียงโคตรดี คือแยกเสียงดนตรีได้คมชัดมากฟังสนุกจริง โทนเสียงคร่าวๆจะออกไปทางสว่างเคลียร์ เสียงร้องชัดเบสปานกลางแต่มีความกระแทกมันเลย และข้อสองที่ SUNJI งงมากคือไมค์โคตรชัดเลยครับ
โอเคครับ ทดสอบเสียงเจ้า Mifo O ไฟว์ Plus Gen สาม ตอนนี้เสียงรอบข้างก็ดังไหมดูข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกับ AirPods สอง กันว่าเสียงมันจะ ต่างกันขนาดไหนนะครับ ไปดูกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นเสียงไมค์จาก AirPods สอง นะครับ ก็อยู่ที่เดิมเสียงดังเหมือนเดิม เสียงจะประมาณนี้เลยครับ เทียบกันว่ารุ่นไหนชัดกว่านะครับ
และสามที่ SUNJI ชอบเลยคือ touch แต่มันดีมาก ตัวนี้กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเจ็ด นะ ปกติหูฟังที่เป็นระบบสัมผัสเนี่ย เวลามันโดนน้ำมันจะชอบลั่นครับ เช่นเหงื่อเราไหลหรือเวลาอาบน้ำแล้วน้ำมันไปโดนเนี่ย มันจะชอบ touch เอง แต่ตัวนี้ SUNJI ลองแล้วมันไม่ลั่น มันจะ touch ก็ต่อเมื่อเราอะเอานิ้วไปแตะครับ โคตรดี และเคสของมันเป็นเหล็กทนทานแล้วในเนี้ยมีแบตถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง เทียบกับหูฟังทั่วไปก็คือแบตอึดกว่าประมาณ สามถึงสี่ เท่าเลยครับ และตัวหูฟังก็คือชาร์จหนึ่งครั้งใช้ได้ยาวเลย สิบ ชั่วโมง ด้วยความที่ตัวนี้แบตมันเยอะใช่ไหม เราสามารถใช้เป็น power bank ได้เลย เหมือนพกแค่ตัวนี้ได้ทั้งหูฟังแล้วก็ power bank ในตัวเลยครับ และข้อสุดท้ายคือใส่โคตรกระชับ ส่วนตัวคือไม่เจ็บเลยแล้วก็ไม่หลุดด้วย ออกกำลังกายอะไรสบาย สิ่งที่ต้องพิจารณานะ มี สาม ข้อนะที่ SUNJI ไม่ค่อยชอบกับเจ้ารุ่นนี้ครับ ข้อแรกก็คือมันไม่มีฟังก์ชันอะไรเลย ไม่ว่าจะโหมด เอ เอ็น ซี Game Mode หรือปรับ อี คิว ก็คือไม่มีเลยครับ สอง คือเคสอะมันค่อนข้างจะหนัก ด้วยความที่แบตมันเยอะด้วยแหละ แล้วก็วัสดุมันไม่ใช่พลาสติกทั่วไป ยกเว้นคนที่พก power bank ประจำอยู่แล้วอะแล้วเอา power bank ออกใช้ตัวนี้แทนอ่ะมันอาจจะเบาลงก็ได้นะ และข้อ สาม ครับ มันไม่มี game mode ก็เลยไม่ค่อยเหมาะกับคนที่อยากเอาไปเล่นเกมแบบจริงๆจังๆ สรุปรุ่นนี้นะครับเหมาะกับคนที่เน้นใช้งานไม่ค่อยเน้นฟังก์ชันเยอะ จะเอาไปใส่ออกกำลังกายในฟิตเนสหรือเดินในสวนที่มันไม่ได้อันตรายเนี่ยตัวนี้ถือว่าทำได้ดีมาก เพราะตัวนี้มันไม่มีโหมด transparency ครับมันค่อนข้างจะเก็บเสียงเลย ถ้าเราเอาไปวิ่งข้างถนนอะไรเงี้ยมอไซค์รถผ่านมาเราอาจจะไม่ได้ยินเลยครับหรือจะเอาตัวนี้ไปคุยโทรศัพท์เป็นหลักก็ยังทำได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะที่เสียงเงียบหรือที่เสียงดังตัวนี้ก็ถือว่าเอาอยู่เลย และเจ้าตัวนี้ก็ยังฟังเพลงดูหนังได้ดีอีกด้วยพูดง่ายๆใช้ดีทุกอย่างแค่ไม่มีฟังก์ชันแค่นั้นเอง ลิงก์สินค้าเดี๋ยว SUNJI แปะไว้ให้ข้างล่างนะครับส่วนใครที่หาหูฟังออกกำลังกายที่ได้ยินเสียงรอบข้างด้วยเนี่ยสามารถเข้าไปดูคลิปรีวิวรุ่นอื่นที่หน้าโปรไฟล์ SUNJI ได้เลยนะครับ